น้องๆ หนูๆ ครับ มีรายการใหม่มาแนะนำให้ชมกันนะครับ นี่คือรายการ Smart Kids
Smart Kids เด็กไฮเท
เด็กไฮเทค
ค
ดำเนินรายการโดยพี่หลามจิโกไอทีและ
แพทครับลูกพี่หลาม พีทลูกพี่หลามเหมือนกันครับ
อ้าวคุณสองคนลูกพี่หลามทั้งคู่เลยเหรอครับเนี่ยโอ้โหอย่างนี้เราสามคนก็จะนำเอาสาระความรู้นะครับมาฝากน้องๆหนูๆในวัยเดียวกันกับสองคนนี้ทั้งคู่เลยรายการของเรานะครับมีหลายช่วงมากๆนะครับเช่นช่วง
ครับ สนุกคิดวิทยาศาสตร์
เนื้อหาทางวิทยาศาสตร์นะครับมีเรื่องอวกาศมาด้วยโอ้โหน่าสนุกมากๆเลยและช่วงเทคโนโลยี
ทันโลกทันเทค
โอ้โหไอทีก็ต้องมาด้วยนะครับและยังมีช่วงระวังภัยไซเบอร์อันนี้เตือนภัยกันอย่างชัดเจนเลยน้องๆหนูๆจะได้ไม่พลาดไปโดนเข้านะครับแล้วก็มีช่วงสกู๊ปพิเศษอย่างคิดทันไอทีด้วยนะครับติดตามชมได้ทุกสัปดาห์ทางสถานีแห่งนี้นะครับเจอกันกับพวกเราได้ทุกครั้งเลยตลอดทั้งปีนี้ติดตามชมกันด้วยนะครับ